แนวรับแนวต้านนะครับเพื่อนๆ เช้านี้มากกว่า 1,000 จุดไปแล้วนะครับ time frame ที่ผมเลือกใช้ก็คือ H1 กับ H4 เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมเข้ามาเปิดกราฟปุ๊บผมดูแนวรับอยู่ที่ 3330 นะครับใน time frame H4 นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะตีเส้นให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆสังเกตว่าก่อนหน้านั้นมันจะเป็นจุดที่ราคาเทลงมา แล้วมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับและก่อนหน้านั้น
เมื่อกลับจากทัศนศึกษาเด็กทุกคนก็กลายเป็นเด็กท้องไปเลยค่ะ
แนวนี้ก็เคยเป็นแนวต้านมาก่อน ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นแนวรับนะครับ ใน time frame H4 ลงไม่ผ่านนะครับ ผมก็บอกว่าเพื่อนๆ 3330 นะผมจะ
เพื่อน happy มากเลยกับของเล่นอันนี้
B นะครับ อันนี้คือภาพก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับใครที่อยู่ในห้องพิกอยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับ
ว้าว
อ่ะ ก็ 800 ถึง 1,000 take profit นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการ reaction ของกราฟก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ว้าว เพื่อนทุกคน enjoy นะคะ
เดี๋ยวผมจะลงสาระไว้ใต้คลิปด้วย
ว้า ว